เหรียญสามบอนนี่เข้ามาแล้วนั่นเองสำหรับในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำและอัปเดตกับเหรียญเซตสายโล่ย้ำสายโล่เป็นหลักไม่ใช่สายอื่นนะแต่ทีนี้ไม่ไม่ใช่แค่โล่ครับหมัดคุณอาจจะได้เปรียบไปด้วยโอเคเดี๋ยวเรามาคุยก่อนสามบอนนี่ดียังไงซึ่งก่อนหน้านี้ผมลงคลิปไปแล้วล่ะใช่เรียกว่ามาย้ำเตือนอีกหนึ่งทีเผื่อว่าบางคนลืมแล้วกันนะโอเคเส้นเรื่องของมันครับเมื่อคนดึงธงแล้วเราโจมตีจะย่น skill ที่หนึ่ง สองเปอร์เซ็นต์เคลียร์นะดังนั้นมันเลยเหมาะกับโล่ไงชัดเจนยังและยิ่งโล่ที่ตีหลายฮิตนะครับเช่นแบบตีหนึ่งชุดห้าฮิตอย่างเงี้ย skill หนึ่งคุณย่นไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ ดีนะครับ <laughs> นี่โคตรดีนะครับโอเคอันดับต่อมาครับเมื่ออยู่ในธงย่น skill สองแน่ๆ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ชัดเจนนะดังนั้นเนี่ยผมเลยบอกว่าสายหมัดก็ใช้ได้ครับอย่างตัวละครกราฟใช่แล้วครับหลัง skill เสร็จปุ๊บ กลับมาอยู่ธงรอ skill ใหม่แล้วค่อยไปใหม่ ได้เลยนะครับเคลียร์นะโอเคอันสุดท้ายครับ เมื่อลดความเสียหายเมื่ออยู่ในธงของตัวเองดังนั้นผมเลยบอกว่าอันนี้มันเหมาะสำหรับสายโล่เป็นหลักเคลียร์นะอ่ะจบในส่วนนี้ก่อนนะดังนั้นผมเลยบอกว่าอันนี้เป็นเซตใหม่ที่มันมาแล้วมันดียังไงต่อรุ่นชั่วร้ายครับเมื่อครองสมบัติได้น้อยกว่าเราสองอีกฝ่ายสามตีแรงขึ้น damage มีนะแล้วก็ได้ความเร็วชิงธงหลบหลี skill หนึ่ง skill สองมีครบทุกอย่างครับดังนั้น skill สองย่นไปเลย สามสิบเปอร์เซ็นต์ มาเลยดีสำหรับสายโล่อันนี้คือเซตใหม่นั่นเองโอเคอันดับต่อมาครับในส่วนของเซตนี้ครับเป็นสายโล่เหมือนกันซึ่งมันเน้นในการย่น skill หนึ่งเพราะโดนโจมตีย่นหนึ่งโดนโจมตีย่นหนึ่งโดนหนึ่งทีย่น สี่เปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับสำหรับตัวละครที่เน้น skill หนึ่งสำหรับสายโล่เนาะอาจจะเป็นตัวน้องงูตัวละครเอ่อถ้าให้ผมพูดนะคูซันโคตรเหมาะสำหรับเซตนี้นะเหมาะจัดๆเลยครับคือใส่ได้เลยเพราะว่า skill หนึ่งเนี่ยเป็นอมตะด้วยแล้วก็เอาไว้ฆ่าคนด้วยได้เช่นเดียวกันแต่ถ้าคนเล่นบางคนคูซันอาจจะมองว่าไม่อะเน้นสองดีกว่างั้นคุณก็ใส่บอนนี่ได้เลยเห็นยังเคลียร์นะดังนั้นตรงนี้เป็นสองเซตแล้วนะครับเอาล่ะเซตต่อมาครับในส่วนของสามไคโดนั่นแหละแต่ว่าเราเปลี่ยนอันเนี้ยเป็นแบ็กมาเรียมันก็จะย่น skill หนึ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นควีนก็คือย่น skill สอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือคุณก็เลือกเอาว่าคุณเน้นหนึ่งหรือสอง แต่หากถามผมจริงๆเนี่ยนะสามบอนนี่อ่ะสู้เซตนี้ได้ไหมผมก็จะบอกว่าได้อ่าผมบอกเลยว่าได้หรือคุณจะใส่อันเนี้ยอยู่แล้วคุณก็เล่นอันนี้เลยก็ได้โดยที่ไม่เอาบอนนี่ก็ได้เช่นเดียวกันอันนี้เป็นไคไคโดโลนะโอเคไหมอ่ะก็เป็นประมาณนี้แล้วกันถือว่าผมมาอัปเดตให้หลักๆมีเป็นตามนี้นะเน้น skill สองอันเนี้ยใช้ได้นะครับเน้น skill หนึ่งก็คืออันนี้ อันนี้ไคโดโลนะเซตเซตเมื่อกี้นะไคโดโลนะแล้วก็ในส่วนของตรงนี้เน้นย่นหนึ่งไปเลยอ่าแต่มันจะแตกต่างกับตรงแบ็กมาเรียตรงที่ว่าอันเนี้ยต้องโดนโจมตีถึงจะย่นแต่แบ็กมาเรียไม่โดนโจมตีมันก็ย่น โอเคไหมมันต่างกันแต่แบบถ้าคุณเป็นสายโล่ที่โดนตีบ่อยๆหรือเจอรุจิเยอะๆอะไรเงี้ยถ้าใส่เซตเนี้ยคูซันใส่อะ รับมือกับรุจิได้เลยเพราะว่า skill หนึ่งแม่งมาถี่ยิบเลยรุจิมันตีดอกหนึ่งหกฮิตป่ะอ่ามันเลยแบบโอ้ cooldown โคตรไวเลยโอเคและอันนี้คือสุดท้ายนะครับทั้งหมดมีสี่เซตที่เหลือใช้เซตไหน ก็อยู่แค่ว่าคุณมองหนึ่งหรือสองสำคัญกว่าคุณก็เอาที่อันนั้นนั่นเองเคลียร์จบนะเอาละก่อนจบครับมีอีกเซตหนึ่งเนื่องจากเป็นเซตของลูฟี่อันใหม่อันเนี้ยก็ใส่โล่ได้นะย้ำได้นะแต่ทีเนี้ยมันยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเพราะคุณจะต้องรอเหรียญสุดท้าย ก่อนเหรียญสุดท้ายเนี่ยค่อยว่ากันสมมติว่าถ้า สติลเด้งเลือดคุณใส่ได้เลยลูฟี่นะหรือว่าคุณอยู่ธงตัวเองเพิ่ม damage ลด damage อะไรยังไงก็ว่าไปแต่อันเนี้ยมันลด damage ธงศัตรูไปแล้วผมเลยมองว่าอันหน้าเนี่ยน่าจะเป็นแนวเด้งเลือดหรือว่าสร้างความเสียหายตอนอยู่ในธงหรืออะไรในแนวนั้นนะครับเออส่วนตัวเชื่อว่าน่าจะเป็นแบบนั้นนะครับรออีกเหรียญเหรียญหนึ่งและเราค่อยใส่ซึ่งตอนนี้มีแล้วสองเหรียญเคลียร์ยังมันย่นทั้งหนึ่งและสอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลย อาจจะดีกว่าสองเซตเมื่อกี้ก็ได้อ่ะพูดกันตามตรงแต่ที่เหลือดีกว่าหรือไม่อยู่แค่ว่าเหรียญสุดท้ายอ่ะเป็นเหรียญอะไรแต่แค่ว่ามันย่นหนึ่งกับสอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ดีกว่าแล้วนะแค่นี้คือดีกว่าไปแล้วนะครับส่วนที่เหลืออ่ะถ้าคุณไม่รอคุณก็จะใส่อันเนี้ยไปก่อนก็ได้แต่แน่นอนสายโล่เราคงไม่ได้ไปบู๊ธงศัตรูไงผมเลยบอกว่ามันยังขาดอยู่ครับแต่ถ้าไม่มีจริงๆอ่ะผมก็จะบอกว่าเหรียญอื่นอ่ะ ของ เอ็ก เฮด มันก็มีเออเอาว่า เอ็ก เฮด เนี่ยอ่ะคุณก็เลือกเอาว่าคุณจะเอาเป็นของอะไรอ่ะเออหรือว่าคุณคุณจะเอาเป็นรุจิตัวมันเองเลยก็ได้รุจิเองอะนะก็ได้ที่เหลือเนี่ยคุณไปเลือกเอาคือแบบ แนวใส่ไปก่อนอ่ะ อืมแค่นั้นเลยคือใส่แบบแค่รอ <laughs> ใส่เป็นระหว่างรอเฉยๆอ่ะเออจะใส่รอเฉยๆก็ได้นะและนั่นแหละแต่ผมว่ารออีกเหรียญดีกว่าแล้วค่อยว่ากันแต่แค่บอกว่าติงเอาไว้มันเป็นอีกเซตหนึ่งที่มาแล้วนั่นเองนะครับผม